ทีนะ เออปูนแห้งนะ ต้องลักษณะเหมือนต้องเพิ่มท้ายอีกสักนิดหนึ่งนะ ช่างอลินะ โมบิตี้เลย โอ้ ไม่ต้องห่วงนะหนูเอาไปเทสก่อนแล้ว
มา มาดูคันใหม่ของ เสี่ยโอมฮะ
ไฟสวยครับ แท็กเอนี่เป็นช่างวัดแหลมฉบังครับ อันนี้เป็นรถเสียหนู พร้อมแล้วออกได้เลยพี่พร้อมแล้วออกได้เลยครับ ช่างวัดใจดีครับ ต้องตามโหหาหกสิบฟุตสักนิดหนึ่ง อานัทไหนครับคันนี้ครับโอ้โหว้าวครับคันนี้เมื่อวานซ้อมอยู่วิ่งดีนะ โอ้สิบสามแปดสองหกเลยครับ
มา มาดูเขาเช็ดยางก็มันแล้วผู้ชม
พยายามวิ่งให้จบนะครับนะเวลาไม่ดีวิ่งซ่อมเลยนะครับ พร้อมเก็บสีให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ
จับตาดู นี่นะฮะ
ตะหนูแม่งชักอาวุธก่อนรถอีกไอ้เหี้ยพอไอ้นั่นตัดออกมาตะหนูไปนู่นแล้ว
เด็ดตรงนี้แหละ มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่โคตรมันเลย ดึงรถดันรถไม่ให้มันไหลครับ
ก็กลัวเหมือนกันแหละควันนะ อ่าเสียหนู ถ้าได้สิบสองเดี๋ยวพี่ยังจะลงหาเลย
อู้ แม่คันนี้ลอยดีฮะ ดูเวลาดูเวลา
โอ้สองสามหนาไปนิดนึงยอดแหลมแต่ท้ายแล้วเดินดู ไม่พ้น
โอ้
เฮียแล้ว
ต่ำสุดแล้วครับ สิบเอ็ดจุดเก้า ต่ำสุดแล้ว อ่า เดี๋ยวยางพอใจแล้ว อ่ะ
โอ้โหตอนนี้เจ็บเลย
นี่น่าจะสิบสองบาร์
เสียหนูนาฬิกาเจ็ดโอ้แปดจุดห้า
สิบสามจุดสี่ฮะ
สามจุดสี่หกสาม
โอ้
โอ้โหยอดแหลมครับเอาจนได้ครับรู้เรื่องครับของจริง
เอโซ บิวเครื่องมา ไปจัดจ้านกว่าครับมามาดูเช็ดยาง ฝั่งของอนัสนัย โชคจักริด
ฝั่งโน้นเป็น ไม้ท้ายพายุครับ กันลิศสายเจ็ดครับ โชคจากกิจไม้ท้ายพายุครับ สวยงามครับไปได้ดีครับสิบสองจุดสี่แม่ไม่ดีครับหกสิบฟุตรอบนี้ครับ ระวังรถซ้อนด้วยนะ ขึ้นไปไม่สุดครับอาร์ต เมื่อวานวิ่งสวยๆครับ เฮียหนูครับนลิศสายเจ็ดครับ โอ้โหตีว่าวโอ้โห เดี๋ยวลงมาให้แกไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงนะ ว่าวทิ้งก่อน ไม่ไหวเจองี้ไม่ไหว แต่รถเมื่อวานใช้วิ่งไว้สิบสองเก้า ดู สิบสามเก้า ใครที่วิ่งไว้ใครสมัครไว้สองเบอร์นะครับยังวิ่งไม่พอใจเวลาครับ มาเลยนะครับ อย่าช้าครับ ไม่รู้ว่าย้ายอยู่นี่ เดี๋ยวก็ท่อซ้ายเดี๋ยวก็ท่อขวา หมดแล้วจมูก อ้าว นี่ กลับมาจากวังแล้วเหรอครับ กลับมาจากวังแล้วเหรอครับ เออท่านประธานไปวังมาวันนี้ วังไหนไม่รู้มีสองวังอะวังน้อยกับ วังเฮียน ดี โอ้โหถือว่าดีนะครับถ้าไม่ว่าวนี่เวลาสวยสิบสามต้นแน่นอน ปับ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  โอ้โหสิบสามหกครับท้ายไม่เดินครับต้องท้ายพายุครับ โอ้โห สวัสดีท่านประธาน
สมัครไว้สี่เบอร์
วัดแหลมเชบางครับ เรือนี่เออ ใครที่ให้สปอนเซอร์ <laughs> แปดศูนย์หกกับแปดหนึ่งสี่ครับอยู่ไหนครับ ศรีอยุธยาครับ